สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับสาวค็อป
มาพบกับบาวรัฐอีกคือเก่าเด้อพี่น้องมา กินส้มตำหมูทอดพี่น้องนี่ตำใส่ขนมจีนเด้อผักปลอดสารพิษมา บ่หลายจะห่าง
กันค่ะ
กินพี่น้องเอ้ย มีสะอมเด้อครับนี่สะอมกับแซ่บๆหมูทอดก็ทอดเองเลยครับเด้อหมูทอดแอฟริกา
แซ่บๆจ้า ขออนุญาตใส่มือนะจ๊ะพี่น้อง
อย่าว่า
เอา
แซ่บๆเลย
ข้าวเหนียว แซ่บอ่ะ
ครับ หมูทอดตอนใหญ่ปะ
ทอดเองนะคะพี่น้อง
ฝากเป็นกำลังใจนะครับ บ่ขอหยังหลายแล้วพี่น้องเอ้ยแค่กดไลค์คอมเมนต์กดแชร์ให้ด้วยครับ
เพิ่งเลิกงานนะจ๊ะพี่น้อง เลิกงานก็ส่งงานต่อเลยจ้า
เจ้าบ่ได้บวงมาเล่งมา
ข้าวเหนียว
แซ่บๆเลย
หมูทอด
ครับแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้อยู่ใกล้กับมากินนำบาวรัฐกับสาวค็อปเลยเด้อครับเนี่ย
แซ่บแฮง มันบวบมาสด
ใส่มืออย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
น้ำปลาร้านัวๆเลยจ้ะ
คือเว้นผักบง <coughs> แม่
แซ่บ แซ่บมือ มือเป็นแผล
กินคนเดียวบ่ค่อยแซ่บ
หมูทอดกะแซ่บนะคะพี่น้อง ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้สาวค็อปกับบ่าวรัฐแหน่เด้อค่ะ แซ่บๆค่ะ จั่งซี้เลย
แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย
คำใหญ่ๆ แซ่บๆค่ะ มากินนำกันจ้ะพี่น้อง กินมะเขือเทศใส่นำนะจ๊ะ มันจั่งแซ่บเปรี้ยวๆ หมูทอดกินนะ ชิ้นใหญ่ๆ แซ่บ แซ่บคักเลยจ้ะพี่น้อง
9 นาที
จี๊ดจ๊าด ไปพักกันแซ่
อือฮึ
ใส่บ่วงแล้วนะจ๊ะพี่น้อง เส้นเริ่มน้อยลงละ
เผ็ดขนาดพี่น้องเอ้ย ทำเอง แบบฝีมือเชฟ เปิดร้านขายได้เด้อ
มา
ชะอม
นุ่มขนาด ใหญ่ๆ คำเดียวเลย มันบ่เหนียวเลย นุ่มๆ เลยจ้ะ หมู
ครับ
แซ่บค่ะพี่น้อง
อืม
แซ่บ เบิดเด้อค่ะพี่น้อง
อ่ะ คำสุดท้าย
แซ่บขนาด อ้ายข้อยกินเก่งขนาด สุดยอดเลยค่ะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้สาวคอบกับบ่าวรัดแหน่เด้อค่ะ เบิดแล้วพี่น้อง
ขอบคุณครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขออำลา ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้สาวคอบกับบ่าวรัดแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ